ก็ดีใจครับที่แบรนด์นิยมยีนชวนเรามาเดินแบบแต่ก็ก็ดีใจแหละเพราะว่าเดินเป็นการเดินแบบที่ไม่เกร็งอ่ะเพราะว่าเขาเขาบอก
อา อา
mood ว่าเป็น mood สนุกสนุกเหมือนอยู่ในปาร์ตี้ก็ให้โยกบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่า
อา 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 เรา
ความความยีน
เราร้างรา เราร้างราแคท เวที Catwalk ไปนานขนาดไหนแล้ว
อะไรนะครับ
รา ร้างรากับเวที Catwalk ไปนานขนาดไหนแล้ว
ห่างหายไป
ห่าง
อ๋อ
นาน
หายเออ
นานครับนานนานมากจริงๆเดินไม่บ่อยครับเพราะปกติเดินทั่วไปสะดุดนู่นสะดุดนี่อะไรเงี้ย
อะฮะ อะฮะ
มันจะต้องไหว้พระขอพรนิดนึงเวลาเดิน
เอาจริงขนาดนั้นเลยเหรอ
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นเหมือนมีเขินๆนิดๆอย่างเงี้ย
เออ
เขินๆแล้วผมต้องมองพื้นมองอะไรบ้างกลัวสะดุด
เออเออ
จริงๆตัวหยิ่นเองเป็นแฟนของยีนอยู่แล้วใช่ไหมแต่ง
จริง
เออ
เออ
ตัวสไตล์แบบยีนอยู่แล้วใช่ไหมฮะในชีวิต
เรียกผมว่าใช่เลยแหละเพราะว่ามันแต่งง่ายครับบางทียีนหนึ่งตัวใส่ได้สองสัปดาห์อะไรเงี้ย
อา อา
โอ้โห
ล้อเล่นนะฮะ
เออจริงเหรอ
อาจจะจริงก็ได้
อะฮะ
เอออย่างวันนี้มีสองลุคเลยค่ะ
อา
คอลเลกชันวันนี้เป็นไงบ้างคะ
เออคอลเลกชันใหม่นี่มันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์เรายังไง?
ตอบโจทย์ครับจริงๆผมชอบตัวตัวที่ใส่ตอนแรกมากเพราะ
อา
อ่า
ว่าโดยทั่วไปปกติยีนที่กางเกงเขาเรียกว่าอะไรขาขาอะไรเงี้ยมัน
อะฮะ
อ่า
ก็จะมีเส้นด้ายอะไรเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยผมรู้สึกว่าไม่มีนะ
อา ใส่สบาย
หรือผมดูผิดแต่ไม่มีแหละ
อา
ไม่มัน smooth ใส่
อา
เรารู้สึกว่าใส่มัน
แล้วมันเออ
smooth ครับแล้วก็ช่วงนี้ชอบใส่ยีนที่สบายๆขามาก
อืม
เอออากาศด้วยเนาะ
อืมอย่างอย่างนี้ไอ้เออ
จริงครับอากาศช่วงนี้ร้อนเกิน
อย่างนิยมยีนส์นี่เป็นบี ยีนส์แบรนด์ของคนไทยด้วย
ครับผม
เป็นไงบ้าง ถ้าเกิดเป็น
ก็
พอเป็นยีนส์แบรนด์ของคนไทยแล้ว แล้ว อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยผมว่าคนไทยเราก็ไม่แพ้ชาติไหนอยู่แล้วถ้าเกิดตั้งใจทำอะไรก็ดีครับใส่ใส่แบรนด์ไทยก็สนับสนุนแบรนด์ไทยแล้วก็
อืม อืม อืม
ช่วยกันผลักดันให้เป็นแบรนด์ระดับโลกเลยครับ
อะฮะ
พี่หยิ่นฝากนิดนึงค่ะฝากนิดนึงแล้วใครสนใจในคอลเลคชันนี้ยังไงบ้าง
อา อย่าขยี้
ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับจริงๆผมว่าคอลเลคชันนี้มีเยอะแหละอย่างที่พี่ๆในแบบเขาก็ได้เดินกันไปนะฮะก็ใครว่างๆใครกำลังหาเสื้อผ้าเซ็ตใหม่หรือว่าตรงตาม
อืม อืม
season ตรงอะไรก็ไปเดินเข้าไปหา walk in ดูชุดได้เลยครับแล้วก็ mix and match ยีนแต่งง่ายครับแต่งง่ายมากเสื้อยืดเกงยีนก็ก็จบแล้วจริงๆ
อ่าอ่ะเข้าถึงเรื่องก่อน
อะฮะ
เอาเอาเอาเรื่องนั้นก่อนเอา
อ่ะ
อา
เอาละครที่หลังเพราะนี่กำลังจะสนใจด้วยเอาเรื่องอื่นก่อน
อะ อาอย่างนี้ ช่วงนี้
ยิน
คุณ คุณพ่อเป็นไงบ้าง ตั้งแต่กลับมาอยู่ ม พาคุณพ่อมาอยู่เมืองไทยแล้ว
เอ่ออัปเดตหน่อยเห็นบอกว่ามีกิจกรรมกันเยอะอยู่
อัปเดตชีวิตคุณพ่อหน่อย เออ
ก็ดีครับเขาก็มีความสุขดี
อืม
เป็นออกไปทางพ่อบ้านเยอะขึ้น
อ่าคือมีกิจกรรมกันเยอะขึ้นใช่ไหมเหมือนว่า
อะฮะ จริง ๆ
อุ๊ยถ้ากิจกรรมบ้านผมเน้นใช้ชีวิตเหมือนเหมือน The Sims อะเหมือนต่างคน character นึงไปทำโน่นไปทำนี่
เออเออ เออ
ไปทำนั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าตั้งแต่กลับมาสัมผัสได้ว่าเขาเป็นพ่อบ้านเยอะขึ้น
ขึ้นอา
สมัยก่อนเวลาเขาทำงานกินข้าวตามสไตล์ต่างชาตินะครับ
อา อืม อา
เอ้าเราทำงานมาแล้วอะคุณก็ไปล้างจานสิ
อ่
เออ
อะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบ
าก็คือใช้แบ่งหน้าที่กันแต่อันนี้
ไม่
ก็จะ
คือ
เออ
เป็นประมาณนี้แต่ว่าทุกวันนี้
เขารับหน้าที่พ่อบ้าน
ทำกับข้าวกวาดพื้น
อา
อ่
นู่นนี่นั่น
เออ
า
ผมกินเสร็จก็แบบปกติก็จะไปเก็บเองนะอันนี้แบบไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บเอง
เออ อา เดี๋ยว เดี๋ยวป๊าเก็บเอง เออ
น่าน่ารักขึ้นครับ
เออ ป๊ามีความสุขขึ้นไหมหยิ่น ตั้งแต่ได้ว่า เออ ได้มาใช้ชีวิตกับครอบครัวได้อยู่ได้อยู่กับครอบครัวเต็มตัวอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนมันได้พักอ่ะเหมือนมันได้มาพักอะไรอย่างงี้ด้วย
มีความสุขขึ้นครับผม
อืม
ปกติเขาจะ low tech มากๆเลย
อา
พอตอนนี้สั่งช็อปออนไลน์เป็นนะ
อา
ผมเห็นรถกระบะมาบ้านผมวันหนึ่ง
มันหลายรอบ
มาทุกวัน
หลายรอบ
เออ
แถวนู่นมาส่งแถวนี่มาส่ง
แสดงว่าเริ่มช็อปปิงออนไลน์
ครับผม
เขาบอกมีบ่นเหงา ๆ ไหม ไม่เลยอยากจะทำงาน อะไรอย่างเงี้ย นอกจากเป็นพ่อพ่อบ้านแล้ว
เออบางทีอยู่อยู่แต่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
อะไรเงี้ย
ไม่เคยไม่เคยพูดให้ผมฟังแต่ว่า
เออ อืม
แล้วผมก็คิดว่าเขาน่าจะไม่อยากกลับไปทำแล้วแหละก็น่าจะงานของเขาก็นั่นแหละ
เนี่ยอา
ปัดกวาดเช็ดถูล้างรถ
อา เออ
ทั่วไป
เหมือนเหมือนเขาก็
อย่างงี้
เขา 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 คือเขาเป็นนักธุรกิจมาก่อน ทำงานมาก่อนเลย เขา เขาปรับอยู่ตอนนี้คือปรับตัวได้เหมือนเกษียณตัวเองเลย
พอมันมาอยู่แบบนี้นิ่งๆอย่างเงี้ยเออเป็นไงบ้าง
นักธุรกิจนะครับก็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 นั่นแหละฮะ
อา
อยู่นิ่งๆผมว่าก็ก็ถูกแล้ว
<laughs>
ถูกแล้ว ไม่เพราะในในส่วนตัวผมผมรู้สึกว่านักธุรกิจแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันหรอก
อา
แล้วถ้าเกิดปรับตัวไม่ได้แล้วยังทำต่อยากแล้วก็ผมว่าเขาเป็นคนที่ยอมรับด้วยว่าเออ
เออ มันจะยาก เออ
generation มันเปลี่ยนไปแล้วอะไรเงี้ยก็
อ่า ถึงเวลาก็คืออยากให้คุณพ่อพักจริงๆนั่นแหละ
ประหยัด
ถูกครับพักอยู่เฉยๆด้วย
เออมี plan อยากจะชวนกันไปแบบไปเที่ยวไปอะไรจริงจังกันแบบสักยาวๆไหมอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเหมือน
อืมมีครับ
เพื่อจะ relax จริง
มีแต่ว่าผมเคยพาไปแล้วรอบนึง
ๆอ่า
อา
แต่ดูทุกคนดูไม่มีความสุข
อืม
ห่วงหมาครับ
อ้าว เป็นห่วง
<laughs> ผมจะตัวแสบ
ขนาดขนาดผมเอาเพื่อนมาช่วยเลี้ยงแล้วนะก็จะ
เออ ก็ยังเป็นห่วง
ไปเที่ยวอ่ะได้วันหนึ่งให้กลับเลย
อยาก กลับมาดู
เพราะว่าเป็นห่วงแบบเฮ้ยป่านนี้ซูรูจะเป็นยังไงเนี่ยอยู่ทุกคนตอนนี้โฟกัสไปที่
คือ
คือกลัว
ซูรู
พอเขาได้มาอยู่บ้านคือเขาก็ติดบ้านใช่ไหมหยิ่นหรือยังไง
กลัวตัว
ผมผมมาติดครับ
อืม
ใช่ไปเที่ยวข้างนอกอะไรเงี้ยทุกวันนี้ชวนไปกินข้าวก็ไม่ไม่ค่อยออกทำกับข้าว
อา
อยากจะใช้เวลาอยู่กับบ้านอยู่กับครอบครัว
ครับ
ใช่ครับ
มากกว่าข้างนอก
เดี๋ยวว่านี่เป็นของวัยทอง
<chuckles> อย่างอย่าง
ไม่ได้เวลาพักผ่อน
เริ่มเริ่มเริ่ม
เอ่อ
ไง
เริ่มติดบ้านแล้ว
ใช่
อย่าง อย่างหยิ่นเองทำ goal เรื่องของคุณพ่อสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ goal ในชีวิตของตัวเองเป็นไงบ้าง ตอน ต่อจากนี้ หลังจากนี้แล้ว
โกของผมก็ก็ถ้าถ้าในถ้าในวงการก็ทำมาหลายๆอย่างแล้วแหละที่ที่โหดรายการเล่นๆเราก็ทำแล้วนักแสดงก็แสดงแล้วอย่างเงี้ยก็อยาก
อืม อา
enjoy กับแฟนๆด้วยอ่ะเพราะว่าเราก็มาช่วงโควิด
อืม อะฮะ
แล้วก็เป็นช่วงที่ไม่ได้เจอกัน
เป็น อะฮะ
แล้วก็พอมีโอกาสได้เจอกันก็ตอนช่วงโควิดที่ไม่ได้เจอก็ก็มีงานได้ได้วิดีโอคอลบ้างอะไรเงี้ยเราก็ได้คุยกันว่าเออถ้าเกิดสมมติว่ามันเปิดแล้วเนี่ยก็อยากจะไปเจอตัวจริงๆบ้างอะไรเงี้ยเหมือนให้ได้มากที่สุดก็
อา อืม อืม อืม
เนี่ยแหละครับก็ทำตรงนี้ไปก่อนตอนนี้ผมก็ happy กับการได้เจอแฟนๆได้ทำงานบ้าง
อืม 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 อืม
มันไม่ใช่ว่าทำงานแล้วโฟกัสเงินแล้วอ่ะมันมันเออ
อืม อย่าง อย่างเดียว ไม่ต้องโฟกัสเรื่องเงินแล้ว
เราเรามาทำมันก็จะมาเจอเขา
อะฮะ อะฮะ
มาเรื่อยๆ
แสดงว่า ส ชีวิตในโฟ โฟกัสในชีวิตเราก็เปลี่ยนไปเหมือนกัน
เปลี่ยนครับ
พอเราโตขึ้นอะไรเงี้ย
อืมก็อะฮะ
เปลี่ยนก็นั่นแหละอยากใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอยากทำอะไรก็ทำ
อืมๆ อา แต่เมื่อกี้หมวกพูดมาทีว่า เราอยากจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อย ๆ ในการทำงาน อะไรอย่างเงี้ย
อยากจะอยากจะปรับ
อยาก goal เราอยากไปขนาดไหน เป็นนักร้อง
อืม
เป็นนักแสดงที่ goal goal
คือคือพอ เราคือพอเราอยู่ตรงนี้แล้วผมก็ยังรับงานแสดงอยู่ครับ
อา
อ่า
ถ้าถ้าเกิดไม่ไม่ไปแสดงที่อื่นเพิ่มเลยแบบ
อา
อยู่หลักตรงนี้เล่นของตัวเองอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ได้ประสบการณ์อันนี้
อา ๆใช่
ไม่ได้
ไปที่อื่นเราก็ไป
อา
พัฒนา
เจอคนอื่นเจอ
คนอื่นนะครับ หาประสบการณ์จากที่อื่นบ้าง
เจอเจอดาราผู้ใหญ่
อืม บ้าง อะฮะ
ศิลปินผู้ใหญ่ก็ได้อะไรจากการถ่ายทำแต่ละกองก็ไม่เหมือนกันนะเทคนิคแต่ละที่เราไปเจอก็เหมือนเหมือนคนที่โตมาหลายๆพื้นที่
อา การอาอืม
อืม
ผมก็รับประสบการณ์ตรงนี้
อา อาก็จะได้ประสบการณ์เพิ่มขึ้นในการพัฒนาตัวเอง
ใช่
อ่ะ
อันงานละครครับ
ก็
อ่ะงานละครค่ะล่าสุดขึ้น
คุณต้น
ขึ้นแท่น
แท่นเป็นพระเอก
ไอ้เล่นพระเอก
พระเอก
เต็มตัว
คำนี้ดูเขินเหมือนกัน
เออ
เออ
ยังไม่ชินใช่ไหมพี่
ไม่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 ชินนะไม่ชิน
อืม
ก็นั่นแหละฮะกดดัน
อืม
กดดันเพราะว่าเรื่องนี้ดำเนินคือละครเนี่ยผมผมเพิ่งรู้ว่ามีมากกว่าสิบตอน
มันจะต่างจากซีรีส์
ผมมากกว่า
ใช่ผมเพิ่งรู้ผม
อ่า
การการทำงานการถ่ายทำก็ต่างกัน
เพิ่งรู้ ปกติเวลาเราดูซีรีส์ผมดูซีรีส์เกาหลีดูเลยอ่ะสิบหกตอน
อ่า
อ่า
สิบสองตอนแม้กระทั่งซีรีส์ที่เราเล่นเองก็สิบตอน
อ่าฮะ ตอน
แล้วนั่นแหละบทมาก็ผมไม่พูดอะไรมากเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะหลุดไปละ
อ่า
เออ
อ่า
แต่ความละครมันจะมีความราย
เออ
แต่รู้อยู่แล้วใช่ไหม
ละเอียด
รายละเอียดมันจะเยอะ
ว่าละคร
อ่ะ
กว่าซีรีส์
ละครมันละครมันตอนเยอะก็ตอนเยอะจริงๆครับ
รายละเอียดอืม อืมแต่ละครมันรายละเอียดมันเยอะการทำงานมันก็จะแบบว่าข้ามไปอีกขั้นหนึ่งอย่างเงี้ย
อืม เออ แตกต่างกัน
ใช่ครับแล้วก็บทบาทก็แตกต่าง
เราต้องปรับตัวยังไงบ้างหยินในการที่จะต้องมาทำจากจากเล่นซีรีส์มาเป็นละคร
ก็ปรับเยอะครับ
อืม
บทบาท
เรายัง
ค่อนข้างต่างผมก็ทำการบ้านมา
เรายังเรายังติดการวิธีการเล่นแบบซีรีส์อยู่ใช่ไหม
ผมว่าคล้ายๆกันแหละครับจริงๆคล้ายๆแต่ว่าละครอันนี้ผมว่าด้วยเพราะเรื่องนี้แหละมันก็จะมีความสดใสเพิ่มขึ้น
อืม อืม อ่าฮะ อืม
อะไรอย่างเงี้ย
พอลงสนามจริงแล้วมันเอ่อ production ทุกอย่างมันดูยิ่งใหญ่ขึ้นมันทำให้เราเกรงไหมฮะหยิ่น
ก็จริงๆก็นิดนิดนึงอะครับ
อืม
ใช่ด้วยเรื่องนี้เทคนิคอะไรก็จะเยอะด้วยไม่พูดละ
ไม่พูดละเธอพูดได้เธอไม่ได้พูดเรื่องละครไงเธอไม่ได้พูดเนื้อเรื่อง
อืม
เออ
ระวังทุกคำพูด
เออ
นั่นแหละครับก็แล้วก็ยิ่งไปเจอกับอาดาวด้วยเล่นกับ
อ่า
อาดาว
ดารารุ่นใหญ่
ตอนตอนนี้แบบเปิดกล้องไปเรียบร้อยแล้ว
อ่า
เรียบร้อย
อ่า
เห็นบอกว่ามีไปลงสนามจริงเรียบร้อย
อ่า
สนามจริงเรียบร้อย
<laughs>
สุดเลย
เซตแรกมาแล้ว
อันนี้ไม่ยอมหลุดเลยนะเนี่ย
เออเป็นไงบ้างฉากแรกในการได้เล่นละครความรู้สึกอ่า
ฉากแรกเลยครับ ฉากแรก
หมายถึงว่าเอาวันแรกเลยวันแรกที่แบบว่าพอพอ
เออวันแรกเข้าไปกอง
ที่เล่น
ก้าวเข้าสู่กองอะไรอย่างเงี้ย
ละคร
หิวข้าวครับข้าวเนี่ย
ข้าวกองอร่อยไหม
หิวข้าว
อร่อยมาก
เออ
อ๋อนี่สุดยอดผมติดน้ำใบเตยกองนี้มาก
เออ อาจจะนำไป
เออ
พอ
ผม
อืมเห็นบอกว่าเจออาดาวอาดาวเขาเป็นมืออาชีพอยู่แล้วเราได้แบบขอคำปรึกษาอะไรไหมสำหรับการที่จะต้องอยู่ในกองอะไรเงี้ย
ใช่ครับ อ่าผมไม่ได้ถามแต่ว่าผมเน้นสังเกตวิธีดูการ
<laughs>
ครูพักรัก
แสดงของ
อ่า
จำอย่างนี้เหรอ
ใช่
เออ
ผมจะเขินๆสมมติว่าเดินไปแล้วแบบอันนี้ยังไงดีครับมันดูไม่ทำการบ้านมา
อ่
อ่
ไง
า
เราก็ทำการบ้านมาแต่ว่าก็ดูเทคนิคของอาเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
า อ่า
อืม
ใช่
เห็นว่าเป็นแบบที่รักและเอ็นดูของ
คนใน
ทุกคนในกอง
คนในกอง
กอง
รอครับ
อ่า
เออ
ก็ได้แล้วเดี๋ยวนี่เพิ่งคิวแรกเดี๋ยวไปเรื่อยๆจะยิ่งสนิทไปกว่านี้
อืม อ่า
อ่า
อาจจะเปลี่ยนจากเอ็นดูเป็นอย่างอื่น
enjoy
enjoy แล้วกัน
<laughs>
enjoy ครับ
ผู้กำกับเขาเคี่ยวมากไหมหยิน
ไม่เคี่ยวครับแต่ว่าละเอียด
อืม
หมายถึงว่าภาพในหัวพ่วงกับเป็นแบบนี้ภาพในหัวผมก็แบบนี้บางทีก็มาคุยกัน
เอามาต้องมาต้องคุย
คุยกันแล้วผมก็ก็ขายขายกันก่อนเล่นว่าเออคราวนี้ผมเป็นอย่างนี้นะแล้วก็
อืม อ่า
ไม่ดีกว่า
อืมฮึ
พี่มองเป็นแบบนี้
อ่าฮะ
เป็นแบบนี้ก็ปรับ
แต่ยังไม่โดนรับน้องใช่ไหมคะในกอง
ยังครับยังรับน้องมีด้วยเหรอจะต้องมีด้วยเหรอ
มี
มันต้องสักเซตหนึ่งแหละ
เตรียมตัวเตรียมตัวไงบ้างฮะรับน้องจากแบบพี่ๆ
ผมซ้อมมวยรอนะ
เออ
คุณวอว่าไงบ้างคุณวอว่าไงบ้างเพื่อนเรา
ก็ ก็น่าจะดีใจกับผมนะแต่ว่ายังไม่ได้ไม่ได้คุยกันเขาก็
อืม
อ่า
ก็รู้แหละว่า ว่าจะมีละคร
อืม
ตัวเขาก็เพิ่งจะถ่ายภาพยนตร์เสร็จด้วยอะไรแล้วก็ในในอนาคตที่มันจะมีผลงานคู่กันเนี่ยเขาก็ผ่านในอนาคตผมไม่ได้ถึงอาจจะมีนะ
อ่าฮะ
อ่าอ่า
ในอนาคตถ้าสมมติว่ามันมีเนี่ยตัวเขาก็ผ่านประสบการณ์ถ่ายภาพยนตร์มา
อืม
มันก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ผมรู้สึกว่าการรับละครผมก็ต้องเก็บประสบการณ์มาบ้างอะเดี๋ยวมันจะกลายเออเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าเขาขึ้นไปตรงนี้แล้วผมมีอยู่
ก็คือเอามาแชร์
อ่าตามไม่ทันอ่าจะได้ไปจะได้ไปด้วยกัน
แค่นี้ แล้วไปเล่นเทียบกันไม่ได้อย่างนี้แย่เลยเพราะฉะนั้นก็ต้อง
อ่า คือเราจะได้ไปพร้อมๆกัน
เราต้องหาประสบการณ์ให้มาแข่งกันให้ได้
อ่า
อืมแสดงว่าเขาก็พร้อม support เราไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทไหนก็ตาม
พร้อม support อะผมว่าเราทุกคนเนี่ยไม่ใช่แค่หยิ่นวอร์แต่ทีมนี้แหละสี่คน
อืม
วาย ดับเบิลยู ที พี support กันอยู่แล้วใครทำอะไรอะ
ภาพที่ปล่อยออกมาเป็นภาพที่เราใส่เครื่องแบบด้วยแฟนๆฮือฮามากโอ้โหหลงรักพ่อหนุ่มในเครื่องแบบ
ลุคนี้ลุคนี้
เออ
ไม่หลุดไม่ยอมหลุด
ก็เป็นลุคที่นี่ไงผมมียศด้วย
เออ
นั่นแหละครับ
เออ
ก็
ก็ตามนั้นแหละ
นี่มีคนบูลลี่เธอแล้วนะ
เออ
อะไรนะฮะ
เขาบอกว่ารปภเหรอ
อ้าวมียศครับ
อ่
ไม่เออ
มียศ
า
อะไรให้ไปลุ้นกันเอออ่ะ
เออจะได้แบบจะได้เห็นอะไรกันเมื่อไหร่ยังไงครับหยิน
โอเค
นี่แหละ อันนี้เป็นหนึ่งสิ่งที่ผมเพิ่งรู้ตอนไปถ่ายละคร
ว่า
อืม
ผมเพิ่งรู้ว่าจำนวนตอนมันคูณสองกว่าที่ผมรู้
โอ
อืม
อ๋อ
้
ขึ้นอีก
คือผมมาเข้าใจว่ามันมีสิบสองอะไรอย่างงี้
กลายเป็นยี่สิบสี่
มันขึ้นไปอีกเท่าหนึ่งแล้วก็แบบ เอ้า เพิ่งรู้เหรอว่าละครเป็นอย่างนี้ ผมก็ครับ
อ่ะ
เพิ่งเพิ่งรู้ถ้างั้นน่าจะเจอกันอีกยาวๆเลย
เดี๋ยวมีอัปเดตกันใหม่เนาะ
เจอกันอัปเดตครับเขาก็ล็อกคิวไว้หกสิบคิว
โอเคค่ะ
หกสิบกิโล
หกสิบกี่ ขนาดนั้นเลยอ่ะโอเคครับขอบคุณครับ
โอเค อ่ะ ยินอินเสิร์ตลูก
อ่ะเดี๋ยว
แดนถ่ายรูปให้พี่ด้วยฝั่งนู้นหยินมันจะแสงยินหันไปฝั่งนู้นเลยลูก
ได้ได้พี่เอ็มแสงดีมากอะพี่เอ็ม
แนวตั้งเลยนะแดน
อ่าโอเคอ่าโอเคอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เรียกให้นะทีละฝั่งนะ
ด้านนี้ก่อนไหมอ่ะ
แดนถ่ายแนวตั้งยัง
ไปเลยอ่ะกล้องนี้นะอ่ะต่อกล้องนี้นะจ๊ะพี่หมุนแสงดีว่า
แดนถ่ายแนวตั้งยัง
พี่แดนถ่ายแนวตั้งให้พี่หนุ่มด้วย
แนวแนวตั้งเหรอ
เออถ่ายฝั่งนี้ฝั่งนี้แสงไม่ดีเลย
อ่าพี่เอ็มก็ขอแนวตั้งนะ
อ่า
ตัวแทนหมู่บ้านโอเค
อ่ะ
อ่ะไป
ยินไฮดรอลิกมาลูกตรงกลางตรง
กล้องกลางหน่อยลูก
จัดมาครับตรงกลางมาครับ
กลาง อ่าตรงกลาง
ยกมือหน่อยจอยอ่ะที่